Wasuvi.
กากไหวสัตว์อย่างเงี้ยบอก กากไหวเหี้ย
ดอบีไฮพี่ดอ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 บีไฮ
เขาบอก
เดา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 อย่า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 
เดินทำไมคิดโอ้
อย่า
อ้าวบีไฮแปลว่าอะไร
อย่า
บีไฮอะไร
ตกลง
บีไฮแปลว่าหลังไง
บีไฮว่า หลัง
ดอแปลว่าแทงนะพี่
อ๋อ เจริญเจริญอ่ะ เนี่ย มีคนแบบมึงแบบอย่างเงี้ยนะ My next game has started. Goodbye. โอเคครับ Goodbye bro.
อ๋อเนิร์ดอ่ะ
See you next game.
อุ้ยเดินโหแพ้เดินเจอเฉย
เนื้อเดินตีเหรอเออ พิวเช็คอย่างตึงอ่ะ
เอ้าทำไมตรงนี้ไม่มีไม้อ่ะ ตอนเล่นคานิกิยังมีเลย
ไปดูไปเนี่ย
พิมพ์แชทข้างนึงด้วยไงกูปั่นไฟข้างนึงด้วยเนี่ยตึงป่ะ ตึงอ่ะไอ้สัตว์โคตรตึงอ่ะแค่นั้นแหละ
เก่งที่สุดเก่ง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 
เชี่ยแบบตึงป่ะ กูตอบแชทได้ด้วยอ่ะ
เก่งพี่เก่ง
กูแม่ง Amazing ว่ะ
เชียร์ Amazing Thailand
Amazing Thailand in the world King of the world ด้วย โอ้ยสุดไหนครับเนี่ยโอ้โหโยกพังเธอโยกอยู่ในฟอร์
ใช่ไหม
ขวาซ้ายขวา เธอโยกอยู่ในฟอร์
ขวาขวาขวา
ซ้ายขวาซ้าย
พี่บอกเลยพี่ไม่มีส่วนลงแล้วเว้ย
เอ้ยอยากโดนเซตหย่อ
อะไรกูไม่ได้เข้าไป
คิริเอาพังว่ะคิริเอาพัง
หันตูดมา
คนอื่นโจ๊กแทบตายคิริเก็บ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
โจ๊กเก็บหมดเลยอะ
นี่ไงโดนแล้วทีนี้ตัว เออบอกลากสายครับลากสายครับตัวนี้ไม่ใช่
ไฮไลท์ เออ
ล่างหมดอะกูไม่สนแล้ว
เฮ้ยพี่ปั่นอยู่น้อง โอ้โหปล่อยมือครับไม่ไหวปล่อยมือ อ๋อ อ้าว อะไรวะน่ะเอาใครวะเนี่ยงงกับมึงเนี่ย แม่งเนี่ยก็หันซ้ายด้วยกันกว่า
เฮ้ยมันเอาบิงไก่มานะบิงสอง
มีสองไกลเหรอ
เออ
แล้วมันตึงเลยอย่างงี้สวนพังเลยบิงสองไกลอย่างเงี้ย
ปัจจัยตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ตกใจป่ะตกใจป่ะตกใจป่ะ อาจารย์เอตัวเอง ไงคิริโดนละ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสดตีนไอ้สัตว์
กูมีแทงหลังเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
ส่องไปไอ้เหี้ย หลังเหี้ย
เมื่อกี้แทงหลัง
มันไม่โดนแขวนเลย ถึงด้วย
แทงหลังส่วนตัวไง
เออแทงหลังส่วน
แทงหลัง
เนี่ยคนส่องนี่จะโดนแทนเลยตอนนี้
ตัว
<laughs>
ไอ้เหี้ย
คนส่ง
แทงหลังได้อะ
คนส่องจะมีแทงหลัง
แทงหลังออจะทำ
ไหมเนี่ย เฮ้ยผมรู้แล้วผมมีแทงหลังอยู่ปั่นกันอยู่ไหนอะ
<laughs> โอ้ยเหี้ย
มาดิหน้ายานอะมาดิ เสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ยอีกอันเนี่ย อ๋อลากใส่จริงเหรอวะไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
เอา
ไม่เดี๋ยวคิริก็มาช่วยพี่เองเว้ย
โอเคโอเค
เออ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เขาวางแผนเอาไว้
ใช่
เฮ้ยพี่ไอ้ นี่
นี่ครับไม่พูดเยอะเจ็บคอครับเจ็บไข่ ไอ้ยังไม่บอดไอ้สัตว์ ชิบหายเลย สวยครับสวยครับบล็อกให้ไหมไม่ต้องหรอกเดี๋ยวส่องให้
แอบไว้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 แอบในพุ่มไว้แอบในพุ่ม
ใช่ปะ เงียบไปเงียบไป
แอบไว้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 
ไม่เห็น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 
แอบไว้แอบไว้แอบดีนะ
เฮ้ยมึงก็
เฮ้ย
คิดเยอะไอสัตว์ไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
รอก่อนรอก่อนเอ้ย คิดเยอะไอ้เหี้ยหันควักเลยปะ เป็นไงสวยปะ เนี่ยสวยจัด
สวยสวยสวย
เฮ้ยรู้สึกว่ามันมาว่ะ
เฮ้ย
อย่าพูดว่ารู้สึก คนรู้สึกนี่คือกู
ไอ้เหี้ยสำลัก
อะไรโอ้โหน้องไม่หัดเล่นเนื้อกันเถอะจะตีพี่อ่ะ โอ้น้องดูรุ่นด้วย
เพียนชอบอะเหี้ยอยู่กับกูอะ
โอ้
ชอบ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 
กูว่าไม่ตายอะ
น้องดูรุ่นด้วยน้องโอ้ดูรุ่นพี่ละ
ไอ้เหี้ยสำลักไอ้สัตว์
ไอสัตว์ใช่ป่ะไม่ดูรุ่นอ่ะไอ้เหี้ยมันจะเอากูเหรอ
เออ
มึงคิดดีๆ
กูว่าอยู่กับกูมากๆพี่เออหน้าเข้าโรงพยาบาล
ไม่
อ้าวโอ้โหได้ปั่น
ไอ้เหี้ย
กูน่าจะประสาทอ่ะ
เครื่องอยู่มือมาขึ้นหัว ไอ้นี่มันไม่ใช่เครื่องหรือไงวะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงไหนวะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
อ่า
หรือว่าตรงไหน
killer แม่งก็พังกูก็พังไอ้สัตว์
พับเซพับโอ้โห
ไม่ได้จุ๊บพังนะ
พับเซพับ
คอพี่กูจะพังแล้ว
โอ้โหตีก็แพงครับฟาร์มหินไปก่อนทีนึง ใช่อ่ะ กูว่าต้องตีนายอีกหน่อยนะมันจะ
ไม่ไหวแล้ว
drop เอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
มันเดินตีเลยเหรอ โอ้โหพับไหมไอ้เหี้ย อ๋อบีไม่กลาง map ไปกลาง map เหี้ยอะไรกลางยาน
เอ้า
หน้ายาน
เถอะ
เฮ้ย พี่ไออยู่ไหนไอ้ พี่ไม้อยู่ไหน
อยู่หลังตรงหลังยานตรงหลังไหมอะหลังวงเวียนเนี่ย
ผม มาปั่นแล้วผมปั่นไหนอะ หลังเวียนไหนอะอ๋อ
วงเวียนข้างบนยานไปนึงกับคิริแหละ เฮ้ย
อ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยร้องดังไปดิไอ้ ก็ร้องดังเกินเนอะ เฮ้ยเอ้ย เออร้องดังอ่ะโอ้ เฮ้ยเอ้ยทนไม่ไหว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแอบไปดีนะแอบไปดีไอ้ใจเย็นนะ
เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ อ๋อเห็นเห็นเห็นโอเคไปก่อนแล้วกัน ใครจะส่องก็ส่องกูไม่ส่องละกูไปละไอ้สัตว์ นั่นแหละ ขี้
เฮ้ย
อะไร ใครส่องก็ส่องกูไม่ส่องละ คาแล้วมะ
เจ็บสองเลยเหรอ
เออ
ชิบหายแล้ว
หายละ
ทำอะไรไม่ได้เอ้า
แล้วพี่จะมาทำไม
แล้วพี่ใหม่พี่ไอไปตอนไหนอ่ะ
พี่ไปให้มันตีทำไมน่าจะนัดฮิวกันก่อน
เออ บ้านผมเรียกบ้านผมเรียกเป็นเลี่ยงเงี้ย
ไม่แล้วเก้า ไม่ 999สองเครื่องพี่
ตรงไหนอะ คานแยกกันอะคานแยกกันอะคานแยกกันสามแยกอะได้อยู่
ตรงกลางอะตรงพี่ไออะ
จริงๆมันชิลมากนะเกมเนี้ย
โอ้โห มันคนละรุ่นกับผมอะนะผมอยู่คนสุดท้ายปะ คนละรุ่น <laughs> มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยพี่ไอระวังไอพี่ไม้ระวังมันมอง วิ่งมาวิ่งมาได้มันกลับไปหา
ได้ได้สักพักล่วงไอ้เหี้ย
เฮียเร็ว
ว่าละ มันก็ตีทีละคนเหรอวะ สัตว์ อ้าวกูได้ไงไอ้เหี้ย หน้าทีละคนแหละไอ้เหี้ย เออฉีกเล่นขวาบนอะอยากขึ้นมายานแล้วไอ้เหี้ย
เฮีย เกมมันแค่มันตึงแล้วเนี่ย
ฉีกขึ้นมายานว่ะทีนี้ระวัง เออต้องเลี้ยวออกมา
กูอยาก
เออออกทางวงเวียนอะออกทางวงเวียนไอ้เหี้ย
เจอ
ระวังนะเหี้ย
พี่ไอฝากไปติดตรงกลางหน่อยดิ
โอ้เก็บไปถ้ามันเฝ้าดีเนี่ยล้มละไอ้เหี้ยล้มเป็นคนเนี่ย
ไป
เก็บไปเก็บไป โอ้ไม่ดูรุ่นเลยอะโอ้พี่เลิกอะไม่ดูรุ่นเลยอะกูร่วงเนี่ย
อืม
โอ้มันกระทืบเครื่องเหรอ
เออใช่
ได้มาเครื่อง
ดึงคนไหนครับดึงคนไหนครับคนหนึ่งครับใครก็ได้ครับคนหนึ่งครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
แพ้ละ
เอาเอิร์ธเหรอ
เออตันอ่ะ
เออ เลยแล้วแต่เลยคิดกูไม่ด่าแล้วแล้วแต่เลยเนี่ย แล้วแต่มึงเลย เฮ้ยเฮียปล่อยเหอะ
เอา
มันคนละรุ่นเลยดิไม่ไหวผมบอกมันคนละรุ่นตัวเนี้ย
ตัดขวาบน
เออกูก็บอกอยู่มาคนละรุ่นไปเอาคนอื่นเนอะ
ตามรอยเท้า
มันจะดึงอะไรขนาดนั้นน่ะฮะ มันเล่นแท็ปเปอร์ไปไอ้เหี้ย
เปิดซ้ายล่าง
เล่นแท็ปเปอร์มึงอะ โหแม่งเดินดักกูไอ้สัตว์ โอ้ โอ้พูดจริงนะมึงเล่นแท็ปเปอร์เพื่อน มึงจะเดินขนาดเนี้ย เอ้าอยู่นิ่งเหรอ ดูไหนเปิด
สองฝั่ง
ซ้ายบน
เออโอเคมาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหมือนเหมือเหมือนงอมละ มันก้าวจริงวะตรงเนี้ย เทสเลยดิอ๋อจริง
ลุกเหมือนยืนพักเหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
อืม เออ กูท้อแล้วนะเว้ย
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยตีนไอ้สัตว์
เออเก่งเจ๋งเหรอเนย
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้
หายใจด้วยนะไหมพี่ไม่ได้ยินอะไรเลย
อะไร
สัตว์มึงดีตรงไหน
กูแค้นไอ้เหี้ย
ที่เปิดเพลงเหรอ
เปล่าพี่ไม่ได้ใส่หูฟัง
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะ
อ้าว
อ๋อแล้วตอบไงวะนะ
ไอ้สัตว์กูแค้นนะกูบอกเลย
พี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
แล้วเข้าในมือถือ
สื่อจิต
เข้าในมือถือไงแต่ไม่ได้เสียงเกม
นี่ก็ตีนนะ ไป กระโดดไม้กันดิ
ไอ้ลองดูใน Discord
ว่า
เข้าในมือถือจริงนะ
อะไร
เพราะตอนนี้พี่นอนอยู่
พี่ชิวยัง โอ้คิริอยากมีบทอ่ะดูดิ คิริ เอาเถอะ
คนเดียวเก็บทั้งตี้อ่ะ
<laughs>
อ้าวทีทำไมทีกูฟันล่ะ
อ้าว ทำไมงั้นล่ะ สวัสดีครับคุณดูทุกคนสวัสดีครับคุยได้นะครับ ผมแบบ ตาข้างหนึ่งมองชัดอย่างเงี้ยอีกตาข้างหนึ่งเรามองเล็บไป แต่ตาแหวกออกจากกันอ่ะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เหมือนนอนแล้วนะเหมือนหอยทากนี่เหรอ
<laughs> ลูกตาแบบ เบี้ยวอย่างเงี้ย อีคลิปมันสั้นเลยผมหาหลุมด้วยวิ่งหาหลุมด้วย ใช่ปะ คลิปมันสั้น คุณดู <laughs> โอ้นี่ออกมาเหยอย่างเงี้ย ยังไม่ติดไอ้สัตว์
อินดี้
วนก่อนทีนึง ภูมิใจป่ะภูมิใจป่ะสองด้านนะภูมิใจป่ะ
ใจใจ
อ่า
ใจใจ
GG bro GG bro